เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวปุณญาพร วงศ์มีแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล จังหวัดสกลนคร คุณสมบัติพื้นฐาน เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุและบวชศีลจารินี ภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ วัดป่าโนนขุมเงิน เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ณ วัดป่าโนนขุมเงิน อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ร่วมสร้างและทาสีแบบจำลองพระพุทธรูปที่วัดถ้ำเทิงนาคนิมิตร ร่วมเป็นวิทยากรพับกุหลาบใบเตยเนื่องในสัปดาห์วันมาฆบูชา ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร และร่วมพับใบเตยเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาตามวัดต่างๆ ได้รับรางวัลเด็กผู้มีความประพฤติปฏิบัติดี สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสกลนคร ในงานวันเด็กแห่งชาติจังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันอ่านร้อยกรองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และมีจิตสาธารณะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และรางวัลผู้ประพฤติปฏิบัติดี มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี เนื่องในวันไหว้ครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล เข้าร่วมเป็นวิทยากรเตรียมความพร้อม และฝึกซ้อมทีมกรรมการ การแข่งขันครอสเวิร์ด เอแมท ครั้งที่สี่ ชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติสกลนคร ความสามารถพิเศษโดดเด่นทางด้านวิชาการ เอแมท เกมต่อเลขคำนวณคณิตศาสตร์ จนได้รับรางวัลระดับประเทศและระดับนานาชาติ อาทิเช่น รางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขัน เอแมท ในรายการครอสเวิร์ด เอแมท คำคม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เอ ซี เอ็น ครั้งที่ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบแปด รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขัน เอ แมท ในรายการ อี ซี ซี Puzzle Thailand Open ครั้งที่ เจ็ด และคำคมชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ สิบ ชิงโล่พระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลอันดับเหรียญทองในการแข่งขัน เอ แมท เกมต่อเลขคำนวณ รุ่น ม.ต้นหญิง รายการ ทู เอ แมท ชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ สิบสอง ชิงโล่พระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขัน เอ แมท ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รายการคิดเลขเร็ว เอ แมท และซูโดกุบุรีรัมย์ ครั้งที่ ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และครั้งที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขัน เอ แมท เกมต่อเลขคำนวณ รุ่นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สี่ หญิง รายการ แม็กซ์พลอย เอ แมท ชิงแชมป์ประเทศไทยและนานาชาติ ครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลเหรียญทอง การแข่งขัน เอ แมท ในรายการ Word Wizard The Third Crossword Game เอ แมท คำคม Challenge สองพันยี่สิบ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ด้วยความเคารพยิ่ง ขอบพระคุณค่ะ